ใครมีอาการแบบนี้อยากแก้ไขให้ตรงจุด ปรับดวงตาคู่ใหม่ให้ดูละมุน สวยจบในครั้งเดียว ไปดูคลิปนี้กันค่ะ
อาการ
เบ้าตาลึกไขมันชั้นบนตายุบตัว มีชั้นซ้อนกันหลายชั้น แก้ไขด้วยการทำตาสองชั้นอย่างเดียว ไม่จบแน่ๆค่ะ เทคนิคที่ปลอดภัยและผลลัพธ์ที่สวยงาม คือการนำไขมันจากบริเวณอื่น ของตัวคนไข้ไปเติมเต็มกระบอกตา ปลอดภัยสุดๆ เพราะเป็นไขมันจากตัวคนไข้เอง ไม่ต้องเสี่ยงต่อการแพ้สารเติมเต็ม เห็นผลตั้งแต่หลังทำเสร็จทันที ตาดูหวานละมุนมีมิติมากขึ้น คราวนี้จะแต่งหน้าโทนไหนก็เอาอยู่ทุกเทศกาลและทุกเคสอย่างใกล้ชิดโดยคุณหมอตั๊กท่านใดมีปัญหาหรือกังวลอาการต่างๆ
ดูแล
เรื่องรอบดวงตา พบกับเราได้แล้ววันนี้ทั้งสองสาขากรุงเทพและพิษณุโลกและพบกันค่ะ